ศูนย์ข้อมูลข่าวสารสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ภายใต้การกำกับดูแลขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ตั้งอยู่บริเวณสำนักงานฝ่ายรายได้ ธุรกิจ และสารสนเทศ เพื่อให้สอดคล้องกับสังคมแห่งข้อมูลข่าวสารและเทคโนโลยีสารสนเทศ ในปัจจุบันมีวัตถุประสงค์หรือเจตนารมณ์ให้บริการสาธารณะ ตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ ปีพุทธศักราช 2540 ซึ่งให้สิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร ประชาชนสามารถตรวจดูข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการดำเนินงานของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้ในเวลาราชการ โดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการ สืบค้นข้อมูลตามหมวดหมู่ดัชนีรายการ ข้อมูลข่าวสารต่างๆ หรือจะเข้าไปดูได้ทางศูนย์ข้อมูลข่าวสารอิเล็กทรอนิกส์ อยู่ภายใต้เว็บไซต์ infocenter.oic.go.th/khaokheowzoo หรือติดต่อเข้ามาที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว เลขที่ 235 หมู่ 7 ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี โทรศัพท์ 038 318 444 ในเวลาทำการทุกวัน